ครับ ตอนนี้อยู่ที่หน้า ที่ในอำเภอยะหานะครับ ดูบรรยากาศนะครับดูบรรยากาศนะครับ หันไปทางนู้นครับ ตรงข้ามนี้จะเป็น โรงพักนะครับ ครับ ตรงโน้น ถัดไปก็ เป็นบ้านคนนะครับ บรรยากาศ ตอนนี้ค่ำแล้วนะครับผม ค่ำ บรรยากาศนะครับถ่ายบรรยากาศมาให้ดูกันนะครับ ดูเลย อ่ะนะครับก็ขอ บรรยากาศแค่นี้ก่อนนะครับใครอยากกดไป กดไลค์กดถูกใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ